ยาแห่งภาคเหนือ ผักเชียงดา
นี่นะคะ ผักเชียงดานะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกงผักเชียงดานะคะ ใส่ปลาแห้งกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แม่มีไม่ได้เข้าครัวนะคะ พี่สาวเป็นคนทำนะคะ ถึงจะเป็นของเหนือแท้ๆนะคะ นี่ค่ะ ดูแค่มือนะคะ ก็รู้แล้วนะคะว่าอร่อยนะคะ นี่
ใส่เกียร์ไทย
แกงผักร้อนๆนะคะผักนะคะ นี่นะคะ แกงก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะนี่ค่ะ ผักเชียงดานี่เป็นยอดราชินีแห่งผักของทางภาคเหนือเลยนะคะ มีทั้งประโยชน์นะคะ แล้วก็วิตามินอะไรก็สูงมากนะคะ เป็นผักแล้วก็เป็นทั้งยาสมุนไพรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารอชิมกันดีกว่านะคะ มีข้าวเหนียวพร้อมนะคะนี่นะคะ อีกเมนูหนึ่งเราก็จะทำไข่ป่ามนะคะ แต่ว่าไข่ป่ามแบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไปป่ามในไมโครเวฟก่อน 5 นาทีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาป่ามในกระทะกันต่อนะคะ
ห่อน เดี๋ยวก่อน
นี่นะคะ ไข่ป่ามนะคะ 4 นาทีก็ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้เป็นถ้วยเลยนะคะ
ใส่ลงแหลม
เห็นไหมบอกแล้ว 5 นาทีรัดเวลาได้เยอะ นะคะ เราวอร์มไฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ
นี่จะได้เนี่ย
ไปยก คุณนาย เอาของหาถอกแต่ถอกว่า นี่นะคะ
ไม่เอา
ไข่ป่ามยุคใหม่นะคะ เวฟก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปลงกระทะนะคะ ไข่ป่ามของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับแกงผักเชียงดานะคะ มีน้ำพริกน้ำผักแล้วก็ปลาทูทอดด้วยนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวเช้ากับแม่มี่กันนะคะ